สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้หมูยนต์ของเรามานำเสนอขายรถเช่นเคยครับ วันนี้เสนอเป็นตัวเจ้า Toyota VIGO CHAMP นะครับ รุ่นยอดนิยมนะครับ รุ่นยอดฮิตนะครับ เป็นเครื่องดีเซลเครื่อง สองพันห้าร้อย ครับ ตัวนี้เป็น สี่ ประตู Prerunner เกียร์ออโต้นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะฮะ ตัว Prerunner ตัวนี้ตัว อี วี เอ็น Turbo นะครับ เป็นตัวปี สองพันสิบสาม นะครับ จดทะเบียน สิบสี่ เดือนมกราคมนะครับ มาพร้อมกับยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นนะครับ ยางยี่ห้อ Continental สี่ เส้นเลยนะฮะ อันนี้เป็นสีบรอนซ์ครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับ ตัวสีเฉดของรุ่นมันเลยนะฮะ รถสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะให้เข้าไปดูภายในพร้อมๆกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูเบาะหลังกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบาะตรงรุ่นนะฮะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ลักษณะนี้เลยนะครับ ด้านใต้เบาะอันนี้นะครับ จะมีเครื่องมือสำหรับเปลี่ยนยางอะไหล่นะครับ จะอยู่ใต้เบาะตรงนี้สามารถดึงยกขึ้นได้นะครับ ด้านหลังก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันเลย โอเค เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องกันก่อนนะครับ โอเคครับ สำหรับด้านในนะครับ ตัวนี้เป็นตัว E มี เอ บี เอส นะครับ เป็น สิบสาม ตัวกลางปีนะฮะ เพราะถ้าเกิดผมทำหลากหลายคลิปเนี่ย ถ้ามีใครได้ตามดูก็จะรู้ว่าถ้าเกิด สิบสาม ปลายปีเนี่ย ภายในจะเป็นสีดำแล้ว แต่ตัวนี้มันยังเป็นตัวต้นปีของ สิบสาม อยู่ เพียงแค่เจ้าของเก่าเนี่ยลากจดเป็น สิบสี่ มกราเท่านั้นเองนะครับ สังเกตได้ง่ายๆคือคอนโซลด้านบนเนี่ยมันจะยังออกเป็นสีออกเชิงเทาๆน้ำตาลนิดๆอยู่นะฮะ ยังไม่เป็นสีดำนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ครับ ความพิเศษของมันคือตัวนี้เกียร์ออโต้ อย่างที่เรามองเห็นก็คือมันจะเป็นเขียนว่า ดี สี่ สาม สอง แอล นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเกียร์ออโต้ ห้า สปีดแล้วนะครับ ถ้าเกิดเลยเดือนสิงหาของปี สิบสอง ขึ้นมา ถ้าเป็นเกียร์ออโต้รุ่นแชมป์จะต้องเป็น ห้า สปีดแล้วนะครับ สังเกตได้ง่ายๆตรงนี้ ถ้าลูกค้าไปดูหลายๆที่ไปเลือกดู Vigo เกียร์ออโต้ ให้สังเกตตรงนี้เลยครับ ถ้ามันเขียนว่า ดี สาม แสดงว่า ดี สาม สอง แอล เฉยๆ แปลว่ายังเป็นเกียร์ตัวเก่าอยู่นะครับ ก็คือ สิบสอง สิบเอ็ด ลงไปนะฮะ แต่ตัวนี้คือ สิบสาม แล้วมันก็จะต้องเป็นอย่างนี้เลยฮะ ดี สี่ สาม สอง แอล ก็คือเป็นลักษณะของเกียร์ที่เป็น ห้า สปีดแล้วนะครับ โอเคครับ ภายในค่อนข้างเรียบร้อยครับ สำหรับคันนี้ เรามาดูกันว่ามันมีออปชันอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเจ้าตัว E Prerunner คันนี้ ก็ปกติเลยฮะ แอร์ปรับธรรมดานะครับ วิทยุธรรมดา แต่ก็ยังสามารถเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับ ก็ยังถือว่ายังไม่ล้าสมัยจนเกินไปนะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติอยู่นะฮะ ที่ชาร์จนะครับ ได้สองจุดเลยนะฮะ มีตัวปุ่มไล่ฝ้าให้ด้วยนะครับ สำหรับเจ้าตัวคันนี้เรือนไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน กิโลนะครับ ก็ถือว่าสมปีนะครับ เพราะถ้าเกิดนับจากปี สิบสาม ขึ้นมาเนี่ย ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ก็ตีไป เก้า ปีเนาะ โดยประมาณ ก็ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดไมล์แท้นะครับ เข้าศูนย์มาล่าสุดนะครับ ครั้งต่อไปที่ต้องไปเข้าก็คือ แสนห้าเจ็ดพัน นะครับ กิโล ซึ่งหมายถึงว่ามีการดูแลรักษาที่เข้าศูนย์อยู่ตลอดนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ มีอะไรอีกนะครับ ก็จะมีไฟมองเพดานนะครับ ที่เก็บแว่นนะครับ หรือบางคนเอาไว้เก็บพระก็ได้นะครับ อ่า ตัวคู่มือนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ สองห้าหกหก นะครับ กระจกปรับไฟฟ้าภาพไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ กระจกข้างก็ขึ้นลงไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้ครับ คอนโซลไม่มีอะไรแตกหัก สภาพเรียบร้อยมากๆครับ ค่อนข้างมั่นใจเลยทีเดียวสำหรับคันนี้ เบาะก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีครับ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องพร้อมๆกันครับ โอเคครับ มาดูห้องเครื่องกันเลยนะฮะ เช่นเคยครับ หมูยนต์การันตีนะฮะ หัวน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีริ้วรอยของการขยับนะครับ แก้มด้านซ้ายนะครับ ฝั่งคนนั่งนะครับ ลูกยางพวกนี้นะฮะ ผมจะไล่ดูไปทีละจุดเลยนะฮะ บ่งบอกถึงความเดิมนะครับ หัวน็อตไม่มีริ้วรอยนะครับ คานหน้านะครับ สัญลักษณ์ตัว L นะครับ อยู่ครบนะครับ สติกเกอร์นะครับ คานหน้าอยู่นะครับ หัวน็อตสวยนะครับ เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบหมดเลยนะฮะ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ บ่งบอกว่ารถไม่เคยมีการแก้ไขนะครับ หรือว่ามีการชนเข้ามาเพื่อที่จะแก้ไขเก็บงานทำสีแต่อย่างใดนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของ เอ บี เอส ให้นะครับ อย่างที่มองเห็นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เกียร์ออโต้ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ตัวฝาบนจะมีกระจมูกนะครับ ก็เป็นตัวโฉมที่ยังดูเท่อยู่นะฮะ เครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ สติกเกอร์นะครับ มอกนะครับ ตัวเพจนะครับ มองเห็นชัดเจนนะครับ ปี สองพันสิบสาม อย่างที่แจ้งนะฮะ จูนก็คือผลิตเดือนมิถุนายน ของปี สองพันสิบสาม นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปสรุปราคากันนะครับ โอเคครับ สำหรับ VIGO CHAMP นะครับ เครื่อง สองพันห้า เกียร์ออโต้ สี่ ประตูยกสูงคันนี้ปี สองพันสิบสาม จด สองพันสิบสี่ นะครับ ทางเราหมูยนต์เสนอขายอยู่ในราคาที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทครับ ย้ำนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท ทั้งนี้หากลูกค้านะครับไม่มีประวัติเงินเดือนเข้าผ่านบัญชี สามารถฟรีดาวน์ได้เลยครับ หรือหากต้องการจัดเกินยอดจัดไฟแนนซ์เนี่ย รุ่นนี้สามารถจัดได้ถึง ห้าแสนสามหมื่น บาทกันเลยทีเดียว หากต้องการจัดเกินเพื่อเอาเงินไปหมุนก็สามารถทำได้นะครับ แต่ทางเราขายเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วนครับ ทั้งนี้นะฮะ หากสนใจติดต่อสอบถาม อยากซื้อเงินสดนะครับ โทรเข้ามาคุยกันได้ต่อรองได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ครับ เก้าสองเก้า ศูนย์สามศูนย์หนึ่ง ย้ำนะครับ ศูนย์แปดสี่ เก้าสองเก้า ศูนย์สามศูนย์หนึ่ง ขอบคุณครับ